แล้วจากนั้นก็ค่อยหายใจลึกๆช้าๆ เพื่อจะ ดึงดูดพลังแห่งความสำเร็จของจักรวาลเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะในขณะนี้ พวกเราทุกคนได้อยู่ในคลื่นความถี่ของจักรวาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันคือคลื่นความถี่ของความสุข คลื่นความถี่ของความไว้วางใจชีวิตคลื่นความถี่ของความสำเร็จคลื่นความถี่ของความสุดยอดในตัวเองคลื่นความถี่ของความซาบซ่านของอะตอมและเซลล์ คลื่นความถี่ของความ ซาบซ่าน ของอนุภาคคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกที่มันวูบวาบไปทั้งตัว ที่ทำให้ร่างกายของเรามันกลายเป็นสนามไฟฟ้าเป็นคลื่นแม่เหล็กเป็นแสงสว่างเป็นอนุภาคของนิวเคลียร์ฟิชชันของพลังงานที่เต็มไปด้วยอนุภาคของ พลังงานที่สูงส่งหรือพลังงานที่มันมีสนามแม่เหล็กที่เข้มข้น อย่าง ทรงประสิทธิภาพ ยิ่งดิ่งลึกเข้าไป ในหัวใจ อนุภาคของคลื่นความถี่และความรู้สึกกำลังแตก กำลังแตกระเบิด ให้กลายเป็นพลังอำนาจที่เข้มข้นขึ้นอีก ทุกครั้งที่มันแตกระเบิดออก อะตอมจะขยายตัวและสร้างสนามพลังงานที่เหนือกว่า ทุกครั้งที่อะตอมขยายและสร้างเครือข่ายขึ้นเครือข่ายแห่งจิตวิญญาณของเราก็จะเชื่อมต่อกับจักรวาลอย่างเต็มรูปแบบขึ้น และทุกครั้งที่เราเชื่อมโยงเครือข่ายของจักรวาลอย่างเต็มรูปแบบขึ้นนั่นหมายถึงเรากำลังเชื่อมโยง The Source หรือข้อมูลทั้งหมดหรือความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่หรือความสำเร็จที่สุดยอดซึ่งจักรวาลมีอยู่อย่างแท้จริงมาสู่จิตใต้สำนึกของเราอย่าง ครบถ้วนและสมบูรณ์ที่สุด ดังนั้นในช่วงเวลานี้ พวกเราจะต้องรู้สึก กับหัวใจของเราอย่างแท้จริง ความรู้สึก ที่ทรงพลัง และพลังอันยิ่งใหญ่นี้จะเกิดขึ้น กับพวกเราทุกคน ด้วยความรัก และความปรารถนาดีที่เรามีต่อชีวิต มันจะส่งผ่านดวงวิญญาณของเราไปยังผู้คน ไปยังโลก และสั่นสะเทือนไปทั้งจักรวาล การสั่นสะเทือนอานุภาพ ของจิตใต้สำนึกนั้น มีอานุภาพมากกว่าคลื่นความถี่ของ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ สัญญาณโทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่เครือข่ายดาวเทียมทั้งโลก เพราะจิตวิญญาณของเรา คือคลื่นความถี่ชนิดเดียว ที่มีสนามพลัง ในย่านความถี่เดียวกับจักรวาล ซึ่งนั่นหมายถึงเรากำลังเข้าสู่คลื่นความถี่แห่งความสำเร็จ ความสำเร็จ ที่มันล้ำเลิศมาก ไม่ใช่เป็นความสำเร็จที่ไปแย่งชิงไม่ใช่ความสำเร็จที่ไปไขว่คว้าแต่เป็นความสำเร็จที่ใช้กฎแรงดึงดูดที่เราเป็นแม่เหล็กแล้วดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีสนามพลัง ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกับเราเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เราจะมีวัตถุธาตุมีเงินทองทรัพย์สมบัติมารองรับความร่ำรวยของเรา ไม่แปลกที่เราจะมีเพชรนิลจินดา ไม่แปลกที่เราจะมีอสังหาริมทรัพย์ มีรถมีบ้านมีคฤหาสน์ หรือมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลเพื่อมารองรับความอุดมสมบูรณ์ของจิตวิญญาณของเราเพราะนี่คือวิธีการของจักรวาล จักรวาลแห่งนี้ เริ่มต้นด้วยการสั่นสะเทือนของความรู้สึก ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากพลังงาน จักรวาลเองก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วยพลังงาน ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์อันล้ำเลิศ จนทำให้เกิดการสั่นสะเทือนขั้นสูงสุด จากพลังงานกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าวัตถุสสารและจากสสารก็กลายเป็นโลก กลายเป็นดวงดาว กลายเป็นจักรวาลกลายเป็นมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตทั้งมวลและทั้งหมดคือความอุดมสมบูรณ์ที่จักรวาลมีอย่างล้นเหลือมีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่งั้นเผ่าพันธุ์ของมนุษยชาติหรือเผ่าพันธุ์ของพวกเราทุกคนจะสืบทอดมาเป็นล้านๆปีได้จนถึงวันนี้ ได้อย่างไรกันวิวัฒนาการที่เรากำลังรู้สึกอยู่ขณะนี้มันกำลังก้าวกระโดดที่เรียกว่า spiritual leap ก้าวกระโดดจากจุดเดิมไปสู่โลกใหม่ที่เราเรียกว่า New World ซึ่งมันเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนมาเป็นเวลา ปีเศษๆละตั้งแต่การแพร่ระบาดของไวรัส ที่เกิดขึ้น และมันมีผลทำให้เรากำลังเผชิญ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุด ของมนุษยชาติในรอบ100ปีหรือมากกว่านั้น นั่นหมายถึง สภาวะนี้ไม่ได้แตกต่างจากการเกิดสงครามโลกครั้งที่3เราอาจจะไม่ได้ใช้อาวุธ ในการเข่นฆ่า หรือในการยึดครองกัน แต่เชื้อโรคซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่ากำลังคุกคามมนุษย์ทั้งโลกผ่านลมหายใจ ผ่าน ความรู้สึกหรือความคิดหรืออารมณ์ที่เรากำลังตอบสนองกับมัน แต่ในกระบวนการใหม่ที่เราเรียกว่าการจูนจิต super tuning นี้เรากำลังสร้างภูมิคุ้มกัน ด้วยความรู้สึกใหม่ ด้วยความรู้สึกที่เราเรียกว่า feel good หรือ good feel แล้วแต่เป็นการเข้าไปถึงความรู้สึก ของอารมณ์ที่มันเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ร่างกายเราจะสร้างภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ กับเชื้อโรคทุกตัว กับไวรัสทุกตัว เราจึงผ่านช่วงเวลาของการมีชีวิตอยู่ในยุคสมัยที่ผ่านมากว่า 100,000 หรือ 1 ล้านปีจนถึงวันนี้ และเชื้อไวรัสโควิด -19 กำลังได้รับการเรียนรู้จากเซลล์อะตอมในร่างกายของเรา อนุภาคของยีนที่ฉลาดที่มันสืบทอดเผ่าพันธุ์มาเป็นเวลาล้านปี มันกำลังวิวัฒนาการขั้นสูงสุด คือปกป้องสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองตามธรรมชาติ และสิ่งนี้คือความจริงทางวิทยาศาสตร์ ที่ได้รับการค้นพบแล้วในโลกวันนี้ ว่ามีผู้คน นะกว่า 10% หรือมากกว่านั้นในโลกที่ ที่มีภูมิคุ้มกัน ไวรัสโควิดโดยไม่ต้องฉีดวัคซีน และ ขยายภูมิคุ้มกันไปเรื่อยๆ จากการที่ยีนหรืออะตอมหรือเซลล์ในร่างกายของเรา มันเกิดการเรียนรู้ที่จะสร้างภูมิคุ้มกันในการ ดูแลตัวเองตามธรรมชาติ และวิธีการนี้ ไม่ใช่เป็นวิธีการทางด้าน การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ ชีวิต และร่างกายเราเท่านั้น แต่มันยังเป็นการก้าวกระโดดทางวิวัฒนาการในระดับจิตใต้สำนึกใหม่ คือการสร้างอัลกอริทึม หรือวิธีการ ประสบความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยในโลกยุคใหม่ ให้กับมนุษย์จำนวนไม่น้อย รวมทั้งคุณและผมบนดาวเคราะห์ดวงนี้ คือการมอง เห็น สิ่งที่เหนือกว่า เห็นโอกาสที่ไขว่คว้า เหมือนที่เรามักจะชอบใช้คำพูดว่า คนที่ สามารถหยิบฉวยเงินที่มันล่องลอยในอากาศได้ คนนั้นคือคนที่สุดยอดที่สุดในโลก และวันนี้เรากำลังก้าวเข้าไปสู่ประสบการณ์นั้นพร้อมกันแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่ประสบการณ์ของการ หยิบฉวยเงินทองในอากาศ และแบ่งปัน ให้กับผู้คนบนโลกนี้ ใช้ชีวิตอย่างคนที่ร่ำรวยและเป็นมหาเศรษฐี ขอต้อนรับสู่กระบวนการพิเศษนี้ ของการใช้พลังจิตใต้สำนึกในการหยิบฉวยเงินทอง ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์จากจักรวาลซึ่งมีอยู่รอบตัวเรา ล่องลอยอยู่ในอากาศธาตุและสามารถ แปรสภาพ ออกมาเป็นทรัพย์สมบัติเงินทองได้อย่างมากมายมหาศาลอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และไม่มีประมาณ กระบวนการที่เรากำลังเชื่อมต่อพิเศษในขณะนี้ คือกระบวนการ ที่พวกเราทุกคน กำลังเชื่อมต่อพร้อมๆกับผม ขอแสดงความยินดีด้วยว่าเรา ได้รับการเชื่อมต่อ พิเศษ จากจักรวาลโดยตรง เราจะรู้สึกได้ก็ต่อเมื่อ เราจะสงบมาก เราจะมีสติสัมปชัญญะ เราจะรู้สึกพรภาคตระหนักรู้ เราจะรู้สึกมีพลังอำนาจ ที่มันซาบซ่านที่มันแน่วแน่ที่มันเด็ดเดี่ยวที่มันมีชีวิตชีวาที่มันกระตือรือร้นที่มันกระปรี้กระเปร่า ที่มันเกิดขึ้นในจิตวิญญาณของเราในขณะนี้ กระบวนการ ของการต่อวงจรพิเศษนี้ คือกระบวนการที่ได้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนแล้ว ในวินาทีนี้ เราจะสัมผัสได้จากลมหายใจของเรามันละเอียดมากขึ้น สัมผัสความรู้สึกเราจะเป็นความรู้สึกที่สงบและมั่นคง แน่วแน่มากขึ้น สัมผัสความละเอียดของจิต จากการทำสมาธิ เราจะรู้สึก ถึงพลังอำนาจ ที่จิตวิญญาณของเรา มันรู้สึกภายในตัวมันเอง และภายใต้ความรู้สึกหลากหลายทางมิติ ที่เกิดขึ้นจากความปราดเปรื่องเกิดขึ้นจากความแตกฉานเกิดขึ้นจากการแยกแยะเกิดขึ้นจากการเจาะลึกเกิดขึ้นจากการ ประจักษ์แจ้งกันอเวก การตื่นขึ้น จะทำให้เราเข้าถึงชีวิตของเราจริงๆชีวิตที่เราไม่เคยรู้ว่ามันมีจริง เพราะเมื่อก่อนเรามีชีวิตอยู่ในความคิดมีชีวิตอยู่ในความ เชื่อมีชีวิตอยู่ในความ งมงายในการยอมรับ ในการยอมจำนน แต่ชีวิตใหม่ที่เราจะได้รับในขณะนี้มันเป็นชีวิตที่เราเป็นอิสระ เป็นชีวิตที่เรารู้สึกแล้วว่าเรารู้สึกได้เป็นชีวิตที่เรารู้สึกว่ามันดีกว่าที่เราเคยรู้สึก เป็นชีวิตที่เรารู้สึกแล้วว่าเราสัมผัสได้มากกว่า เรารู้และประจักษ์แจ้งได้มากกว่าเราอย่างรู้ได้มากกว่าถ้าเรารู้สึกแบบที่ผมกำลังกล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็แสดงว่าพวกเราทุกคน กำลังได้รับประสบการณ์นี้เช่นเดียวกับผมแล้ว เป็นความรู้สึกที่ลึกลงไป ปฏิบัติภารกิจนี้พร้อมกัน ผมจะไม่มีคำอธิบายว่าคำว่าความรู้สึกที่ลึกลงไปแปลว่ายังไงให้เรารู้สึกตามที่เราแค่รู้สึก ความรู้สึกที่ลึกลงไป ความรู้สึกที่ยังลึกลงไปในใจ ให้เราแปลรหัสตามความรู้สึกของเราเอง ความรู้สึกที่ยังลึกเข้าไปในใจของเรา จะเป็นความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ ที่มันยังลึกเข้าไปใน ก้นบึ้ง ที่มันยังลึกเข้าไปในก้นบึ้ง ของหัวใจของเรา ที่มันยังลึกเข้าไปจนซาบซ่าน ที่มันยังลึกเข้าไปจนเรารู้สึกวาบวาบ ที่มันยังลึกเข้าไปจนเรารู้สึกถึงการสั่นสะเทือนถึงความรู้สึกของเซลล์ที่มันกำลังวูบวาบซาบซ่านขึ้นระลิกระลี้หรือว่ากำลังวูบวาบจนเกิดสนามพลังไฟฟ้าและคลื่นแม่เหล็กขึ้น ให้อย่างรู้ความรู้สึกนี้ อย่างลึกเข้าไปถึงพลังอำนาจ ของจิตวิญญาณ อย่างลึกเข้าไปถึงความรู้สึก ของจิตวิญญาณ ที่มันได้เข้าถึงความรู้สึกที่แท้จริง ตอนที่เรารู้สึก ได้กับชีวิต และชีวิตรู้สึกได้กับความมีอยู่ของมัน นั่นคือการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณของเราแล้ว มันไม่ได้มีแค่ลมหายใจมันไม่ได้แค่อยู่ภายใต้การครอบงำของความคิดมันไม่ได้อยู่ภายใต้การแสวงหาดิ้นรนทางอารมณ์แต่มันเข้าถึงการบรรลุถึงความรู้สึกที่เป็นอิสระและรู้เท่าทันความคิดอารมณ์และมันเห็นความอุดมสมบูรณ์กว้างใหญ่ไพศาลของชีวิตผ่านความรู้สึกที่แท้จริงในระดับ จักรวาล จักรวาลไม่เคยขาดแคลนอะไรเลย จักรวาลมีทรัพยากรมีต้นไม้มีสิ่งต่างๆที่หล่อเลี้ยงโลกและมนุษย์หรือหล่อเลี้ยงกันและกันของมัน ธรรมชาติดูแลกันและกันได้ไปอีกพันปีแสนปีล้านปี ในกระบวนการของมันที่วิวัฒนาการ ฉะนั้นจักรวาลจึงไม่เคยขาดแคลน จักรวาลเต็มไปด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำ เต็มไปด้วยอัญมณีเต็มไปด้วยเพชรเฮอร์คิวเมอร์ เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและความรู้ของมวลมนุษย์ซึ่งมนุษย์คือส่วนหนึ่งของจักรวาลมนุษย์คือธาตุรู้พิเศษที่จักรวาลได้ออกแบบดีไซน์ให้ อะไร ให้พวกเขาได้ค้นพบหรือให้พวกเราได้ค้นพบวิธีการอันล้ำเลิศที่สุดในการมีชีวิตด้วยการสร้างเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ในระดับต่างๆจนถึงการสร้างยานอวกาศเดินทางข้ามโลกข้ามจักรวาลนะไปยังดาวอังคารหรือไกลสุดขอบฟ้า ซึ่งนี่คือความมหัศจรรย์ที่จักรวาลกำลังส่งผ่านข้อมูลส่งผ่าน อะไรอะ Data สาย ข้อมูลอันลึกลับของจักรวาลผ่านจิตสำนึกมนุษย์ดังนั้นเมื่อเรา สามารถ ไขรหัสลับ ของจักรวาลได้ในขณะนี้ เราก็จะ กลายเป็น มนุษย์แม่เหล็ก มนุษย์แม่เหล็กคือมนุษย์ที่มีคลื่น แรงดึงดูดสูงมาก และมนุษย์แม่เหล็กนั้นประกอบด้วยศรัทธาและปัญญาเขาถึงเป็นมนุษย์แม่เหล็กได้ ถ้าเขาไม่มีปัญญาเขาจะหล่อหลอมพลังงานอนุภาคของสนามแม่เหล็กและคลื่นจักรวาลได้อย่างไรเขาจะทำให้ดวงวิญญาณของเขา สามารถที่จะจูนกับจิตใต้สำนึกจนเกิดพลังอำนาจในระดับ supernatural คือพลังอำนาจของจักรวาลที่เต็มไปด้วยความสำเร็จและความมหัศจรรย์ที่เรากำลังรู้สึกร่วมกัน ดังนั้นในขณะที่เรา กำลังเชื่อมต่อคลื่นพลังงานของจิตวิญญาณเนี่ย เราจะรู้สึก ถึงสนามพลังงาน ที่กำลังสั่นสะเทือนในจิตใต้สำนึกของเราที่เต็มไปด้วยความละเอียดอ่อน เต็มไปด้วยความล้ำลึก และซับซ้อนเต็มไปด้วยความรู้สึก ที่มันถูก แยกแยะ และเปิดเผยออกมา เป็นด้วยความปิ๊งแวบ ปิ๊งแวบ ปิ๊งแวบเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ นั่นเรียกว่าปัญญาอัจฉริยะปัญญาที่เกิดขึ้นจากการพวยพุ่ง ที่เรากำลัง ส่งคำถาม ไปให้จักรวาล ทุกคำถามจักรวาลมีคำตอบ และที่สำคัญคือคำตอบของจักรวาล คือสิ่งที่จักรวาล มีอยู่แล้วอย่างสมบูรณ์แบบ ทำไมจักรวาลมีคำตอบสมบูรณ์แบบ ก็เพราะว่าคำถามทั้งหมดที่เราถามจักรวาลคือคำถามที่ เคยเกิดขึ้นในโลกนี้ มานานแสนนานแล้ว ทุกคำถามเคยผ่านกระบวนการเคยมีข้อสรุปและสั่นสะเทือนไปทั้งจักรวาลที่เราเรียกว่า Data Science ฉะนั้นทุกคำถามของเราจึงมีคำตอบเสมอ อยู่ที่ว่าเรามีคลื่นความถี่ ที่เข้มข้นขนาดไหน ที่จะสามารถต่อตรงกับจักรวาลได้ ถ้าเราสามารถต่อตรงกับจักรวาลได้ เราก็สามารถได้รับคำตอบของจักรวาลได้อย่างรวดเร็ว เหมือนเราฉีด ยา เข้าทางเส้นเลือด มันเข้าทันทีเลย นะมันจะเกิดความวูบวาบซาบซ่าน ดังนั้นให้เราจินตนาการว่าขณะนี้ เรากำลังเชื่อมโยงคลื่นความถี่พิเศษของจักรวาล เข้าสู่จิตใต้สำนึกของเรา ผ่านหัวใจของเรา ผ่านดวงตาที่3ของเราผ่านกระหม่อม ที่เป็นศูนย์กลาง เหนือศีรษะของเรา เป็นเปลวไฟสีทอง ที่มันกำลังพวยพุ่ง ทะลุทะลวงผ่าน ใจกลางกระหม่อม ศูนย์รวมประสาทและจิตของเราทะลุทะลวงเข้ามาสู่ ตาที่3ตรงกลางหน้าผากของเรา ซึ่งเป็นที่รวมของต่อมไพนิวแกนและต่อมพิทูอิทาลี ทะลุทะลวงต่อมแกนดูล่าที่อยู่กลางสมองของเราลงมายัง หัวใจของเราผ่านต่อม พาราไทรอยด์ ทอนซิลผ่านมายัง ต่อมไทมัสซึ่งเป็นจักระหัวใจ และเชื่อมโยงไปถึงจักระที่หนึ่งของเราคือมูลฐานจักระซึ่งอยู่ที่ก้นกบของเรา ผ่านท้องน้อยผ่านโซลาร์เพล็กซัสผ่านจาก <coughs> ที่2ที่3จากเพศและจาก ที่เป็นพลังงานของชีวิต ผ่านลมหายใจ ผ่านความรับรู้ของความสงบความตื่นรู้เบิกบาน แล้วค่อยๆกั้นลมหายใจไว้ กั้นลมหายใจไว้ ขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนที่ได้ต่อวงจร พิเศษ Super Tuning เป็นที่เรียบร้อยแล้ววงจรนี้ เป็นวงจรพิเศษในการต่อวงจร เครือข่ายทั่วทั้งจักรวาลจะทำให้เรารู้สึกถึงความสำเร็จ ดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนารวมทั้ง สามารถ ที่จะใช้ พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่นี้ในการสร้างสรรค์โลกใบนี้เพื่อแบ่งปันความสำเร็จและความสุขให้กับมวลมนุษย์ให้กับจิตวิญญาณทั้งมวลขอให้เรายึดมั่นและศรัทธา ในความดีงามและใช้ชีวิตอย่างสว่างไสว ให้สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งโลกและจักรวาล ตั้งแต่วินาทีนี้ตราบจนถึงลมหายใจสุดท้าย